สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม อ่าช่องนี้ชื่อช่องว่า หาคลิปเด็ดนะครับผม อ่าช่องหาคลิปเด็ดนะครับผม วันนี้ก็จะมาหาปลานะครับผมมาหาตีเบ็ดนะครับผม เซียนไม่เซียนก็ค่อยว่ากันนะครับผม เซียนมาแล้วก็แก๊กนะครับผม <laughs> ไอเราก็เซียนแบบ ไม่เท่าไหร่นะครับผมโอ้ยจบปุ๊บปั๊บปุ๊บอุ้ย เซียนแบบประมาณว่า ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นเซียนนะครับได้ก็เป็นเซียนไม่ได้ก็ไม่ใช่เซียนประมาณนี้ครับ <laughs> ต้องทำใจนะครับผมแล้วเราก็ทำตามที่เราสามารถนะครับผมปลามันอยู่ที่ปลานะครับผม <laughs> เซียนที่ตายปลาไม่มีก็ไม่ได้กินนะครับผมมา แต่วันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้แน่นอนครับได้ไปต้มกินแน่นอนสักตัวสองตัวนะครับผม อ่าก็ คอยดูติดตามคอยติดตามดูกันนะครับผมตอนนี้มัดเบ็ดกันนะเป็ดหลุดครับผม กบครับกบยางครับผมกบยางกบยางอีตัวน้อยครับผมน้ำปีนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ผวาเลย กบก็จะตัวเล็กดำๆหน่อยนะครับอ่าปลาก็จะได้ไม่ต้องตกใจนะครับ ต้องตกใจนึกว่าเป็น อะไรที่ น่ากลัวนะครับผมก็อ่ะเราจะตกไปเรื่อยครับมาดูกันนะครับผม ว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่ถ่ายให้ตอนให้ผู้ชมดูหรอกครับ <laughs> หยอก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 ครับผมแล้วก็ดูกันครับผมได้หรือไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ ก็คือไม่ได้นะครับผมได้ก็เดี๋ยวไปต้มกันกิน อ่าเพราะว่าความหวังของชาติก็อยู่ที่ ปลานะครับผมปลาเป็นก็เออ
ตลาดไทย
ฮะ นู่นอยู่เทิร์นข้างหน้าครับ ไปอีกนั่นแหละสองสามสะพานลอย
ไปไปไกลนะ
ไม่ไกลไม่ไกลอีกสองสะพานลอยนะ
สองสะพานลอย
สองหรือสามวะ มันจะมียูเทิร์นแหละขึ้นยูเทิร์นเลย อ่ายูเทิร์นไปเนี่ยก็กลับเข้าแป๊บเดียวไม่ไกล ประมาณสามโลนั่นน่ะนะ มองไปเลย เซียนมาเซียนมาเซียนดอกเราบ่ได้เซียนมาเซียนบ่ได้เซียนดอก บ่ได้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 เซียนบ่ได้เซียนดอก บ่ได้บ่ได้บ่ได้เซียนบ่ได้เซียนดอก โอ้กูเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกูบ่ได้เซียนดอก กูแม่นเซียนดอก นั่นเห็นไหมล่ะงานงานเข้ากูละ ฟูตั้งแต่ดอกแรกแล้วกู ไม่ได้กินปลาอะไรแบบเนี้ยฮะ เซียนปลาเราเนี่ย ทำเบ็ดอีกแล้ว
บ่ซาเซียนเอาบ่เซียนสตีเตเด่นกูบ่ได้หวังว่าสิเป็นเซียนกูหวังว่ากูเป็นเซียนแค่กูตกปลาได้ปลากะพอว้าว ก็ เดี๋ยวนะ อุ้ย จะแม่นเนาะ กูตีปลาบ่ มาครับเราเจอหมายนะครับผม เฮ้ย ไปเบิ่งหมายข้างหน้าครับผมว่า สตีปลาอะไรบ้างครับผม จากเส้นขี่กากนะครับผม เส้นกระหลึงอุ้ยนั่นเห็นบอกเส้นกระหลึงเห็นบ่ เส้นกระหลึงครับผมเส้นกระหลึงยังสี่ละเส้นกระหลึง อ่า เส้นกระหลึงฝึกตีปลานะครับผม เฮ้ย ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 
หาทางหน่อยครับผมไป
ก็
ไอ้ไอ้ตลาดมิซูครับผม
สายมิซู
ครับ ตรงไปอีกใช่ไหมครับ
ครับ ตึกเอซอยมิซูอะ
ครับผม
ตรงยูเทิร์นนั่นแหละยูเทิร์นอยู่
อ๋อโอเค
อยู่อยู่
โอเคครับ
ถึงยูเทิร์นแล้วก็อยู่ซ้ายมือ
ขอบคุณมากครับผม
ติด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 
เอาละครับพ่อแล้วดีกว่าได้แล้วไม่อยากให้หลุดครับปลาเท่าไหร่ครับกลับบ้านดีกว่า ไปทำปลากินครับผม ไปต้มปลาอร่อยอร่อยกินปลาช่อนสองตัวเด็ดๆครับผม โอ้ยสุดยอดนะครับผม กลับบ้านไปต้มปลาดีกว่า โอ้ยนี่ตั้งหม้อทะ จวด ก่อนจะต้มปลาครับ อุ้ย ทอดปลาทอดหมูทอดเนื้อกินดีกว่า ทอดเนื้อกินสัก ห้าสี่ห้าชิ้นครับผม พอดีคุณซีภรรยาหิวข้าวครับผมก็กลับมาถึงก็ต้องทำกับข้าวให้เขากินก่อน ก็จะทอดเนื้อให้เขาก่อนนะครับผม พร้อมกับข้าวนะครับให้เขาไป กินก่อนให้เขาได้กินก่อนเพราะเขารอเรามา เกือบครึ่งวันแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเราก็เหมือนกันนะครับผมผมก็ทำให้อะไรไม่เสร็จก่อนเดี๋ยวผมกินครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ทอดเนื้อนะครับทอดเนื้อเสร็จก็จะต้มปลาช่อนนะครับได้ปลาช่อนมาสองตัวนะครับผม เบลเลอร์เลยครับผมคอยดูกันนะครับผมคอยดู อ่าตัวนี้ก็เนื้อ แดดเดียวนะครับผมอร่อยมากครับผมเพื่อนให้มา ขอบคุณมากๆนะเพื่อนครับที่ให้ผมมาแล้วอร่อยถือว่าอร่อยเด็ดมากครับผม อืมเขาหมักได้เยี่ยมมากเลยครับ ไม่ใช่เขาหมักนะเมียเขาหมักมาให้ <laughs> พวกก็ใจดีหยุมมาให้หนึ่งจุ่ม มาให้ทอดกิน เสร็จเรียบร้อยนี่อ้าวทำมีทุกทีอ่ะ ไปต้มทำปลากันดีกว่าครับผม ทำปลาช่อนกัน ล้างอ่ะล้างได้นี่เห็นไหมพี่น้องเพื่อนๆนี่ปลาช่อนผมตัวใหญ่เบ้า อ่า <laughs> เริ่มล่าเริ่มเริ่มเลยต้มนะ แต่ตัวนึงกำลังจะตายแล้วครับผม ตัวนี้กำลังสดๆอยู่ก็น่ากินครับอร่อยๆเลยครับผม เดี๋ยวจะต้มยำครับผมต้ม สูตรผมนะครับผมสูตรบ้านๆผมนะครับ คอยดูกันนะครับผม เราก็จะไม่ฟักไปอะไรให้เห็นนะครับเพราะว่ามันจะเลือดนะครับอาบหน้าจอผมนะครับก็ต้องล้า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 งก่อนนะครับผมตอนนี้ กำลังเดือดครับผม ปั๊บปั๊บต้องรีบหน่อยครับเพราะว่าการทำกินเราลีลาไม่ได้ครับผม นี่เสร็จแล้วครับผมเราจะไม่เห็นเลือดปลาเห็นอะไรตอนที่เราคาปลานะครับผมก็จะเห็นเนื้อปลาอย่างนี้ออกมานะครับผมก็จะได้ร่มกินนะครับผม บัดปุ๊บนี่ล้างให้สะอาดครับผมขยำขยำครับเกลือนะครับ ขยำเกลือสะอาดให้สะอาดให้หายคาวแล้วก็นี่นะครับผม ล้างให้คาวเลือดออกให้หมดนะครับผมก็จะได้กินแบบอร่อยครับจะไม่เหม็นคาวปลานะครับก็เป็นเป็นปลา ปลาคลองปลาอะไรนะครับผมก็ เราต้องทำความสะอาดให้มันดีที่สุดครับนี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเตรียมพร้อมครบเซต ไปเก็บมาหลังสวนครับผมอ่าหลังสวนมึงมียางด้วยเหรอ <laughs> ก็ประมาณนั้นเลยครับ อ่าหั่นหั่นกันครับหั่นแล้วก็เอาไปต้มกันครับผม เออคลิปผมไม่ได้เด็ดอะไรมากมายนะครับดูไปครับผมโอ้ยเป็นคลิป มาลองกองแกงบ้างครับช่วงนี้เพราะว่า เราก็ต้องเรียกกันคนติดตามก่อนนะครับผมถ้าคนมีคนติดตามเยอะดีๆนะผมก็จะทำคลิปออกมาสวยๆนะครับผม เออเราก็จะลงทุนซื้อโบโกเปกืออะไรนะครับผมดีๆมาใช้นะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ใช้แต่โทรศัพท์ก็ก็ข้างๆถ่ายถ่ายข้างทางข้างทางไปก่อนนะครับผม เพื่อ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีทุนทรัพย์ในการทำช่องของเราเท่าไหร่นะครับผมก็ รอเพื่อนๆนะครับกด subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับมีเงินทุนเข้ามานิดหน่อยแล้วก็จะทำออกมาให้ดีๆครับผมก็จะหั่นกับตะไคร้นะครับผมแล้วก็มา ทุบให้มัน หยาบๆหน่อยนะครับให้มันนี่หน่อยปุ๊บ ข้างล่างด่ากูแล้วตอนนี้ เออนะครับให้มันแตกๆหน่อยนะครับมันจะได้หอมๆเวลาเรา เราไปต้มนะครับผม สถานที่ก็อาจจะคับแคบหน่อยนะครับแต่คับแคบก็ไม่เป็นไรครับดูในช่องตาก็พอนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปดูเหมือนในโรงหนังครับ <laughs> อันนี้ก็ต้นหอมผักชีนะครับผม เออเก็บมาหลังบ้านเหมือนกันครับผมแต่มียางรัดนะครับผม หั่นไปครับเอาไว้ใส่ตอนท้ายครับผมนี่จวดมีดผมก็ใหญ่ใหญ่ครับผม ใหญ่ไปไหนก็ไม่รู้ใครขโมยของผมก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห มันขี้ขโมยจากมนุษย์นี่นะ ขโมยของเราไปใช้หมด เราไว้หลังครัวนะ ไม่ไหวนะนะพวกนะ เออเอาไปหั่นอะไรวะนี่นี่ฮะต้นหอมผักชีหอมเปรย์หอมใบเลื่อยนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมไป ดู ตั้งน้ำนะครับผมตั้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือนะครับผมผมก็ใส่เกลือไปประมาณสัก หยิบใหญ่ๆนะครับหยิบมือใหญ่ๆนะครับผมอ่าแล้วก็หั่นตะไคร้ใส่ไปนะครับ ใส่ไปแล้วก็เปิดน้ำเลยแล้วเปิดไฟตรงนั้นแล้วก็เปิดไฟประมาณปานกลางนะครับให้มันเดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ตะไคร้พอพอแค่นี้พอแล้วครับอย่าไปเยอะนะครับตรงนั้นมันจะไม่อร่อย เอาตรงที่มันเป็นหัวมันจะอร่อยครับผม แล้วก็ใส่หอม หัวแดงอันนี้หอมหัวแดงก็ไปขอป้าเข้ามาครับไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ใบมะกรูดโรยลงไปต่อ อ่านะครับใบหอมหัวแดงได้มาสามหัวก็น้อยเกินไปนะครับผมถือว่าน้อยยังไม่ได้เยอะนะครับ วันหลังเดี๋ยวจัดเต็มครับผมอันนี้จัดเบาๆก่อนตอมตามด้วย มะขามเปียกนะครับมะขามเราเอาเปรี้ยวๆนิดนึงครับผมเราก็ใส่ประมาณนี้ผมว่าประมาณนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับน่าจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าผมจะ มีมะนาวใส่มะนาวอีกประมาณลูกครึ่งครับ ตอนตบท้ายติดท้ายของเรานะครับให้มันหอมอร่อยนะครับ หอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี เอาปลาลงไปครับน้ำเดือดเดี๋ยวปลาช่อนลงไปเลย นี่ ตามด้วยปลาช่อนอีกตัวหนึ่งสองตัวนะครับ ต้มกินสองตัวแซ่บๆไปเลยวันนี้นะครับ เนื้อกำลัง เด็ดๆนะครับนี่หางสองหางเนี่ยจัดสวยนะจัดซะสวยดูสงามสง่าอะไร อ่าโอเค ปิดฝาครับทีนี้ ปิดฝารอให้เดือดชับอ่า ครัวนี้ก็มาลองกองเก๊กหน่อยนะครับเปิดขึ้นครับมันเดือดแล้วนะครับเราก็จะมาปรุงกันนะครับปรุงแล้วนะครับ ใส่ รสดีไปประมาณเกือบครึ่งทัพพีนะครับ นะครับเพราะน้ำปลามันเยอะนะครับผมเราก็ใส่ให้มันกลมกล่อมหนึ่ง ตามด้วยผงชูรส ผมใส่ตลอดประจำนะครับผมกินนะครับใครไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าผมก็กินนะครับหัวผมก็ไม่ได้ล้านนะครับผมก็เต็มกักซักนี่ ผมเต็มหัวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าหัวกินนี่จะต้องหัวล้านนะครับใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับเออโอเคสามอย่างก่อนนะครับน่าจะเอาแขนอร่อยแล้วแค่นี้ อ่ะโอเคแล้วก็ปิดไว้นะครับผม ปิดฝาอีกสักนิดแล้วค่อยมาเปิดปรุงนะครับผมนี่โอเค แล้วก็เราก็ใส่ผักนะครับผม เดือด โอ้ นี่ ใส่ ไอเศษหลวงพ่อโอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศ เออเข้าไปนะครับ มายกมือไหว้ยกมือไหว้มะเขือเทศ ใส่ตามหลังครับ มันจะได้หวานๆนะครับผมมะเขือเทศนะครับผม นี่นี่ แต่ มันก็จะสุกอยู่นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงผักเลย สุกมาสุกเราก็ไม่ได้กินมะเขือเทศเรามากินปลาว้าวใช่ไหม <laughs> ใส่ผักกับต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่น้ำเดือดปุ๊บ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 ตามด้วยใบกะเพราครับผมนี่ กดลงให้มันลงลงนิดหน่อยให้มันให้มันปิดไฟใส่ใบใส่ พริก ผงแล้วก็บีบน้ำมะนาวราดลงไป นี่พริกผงพริกผงประมาณสักช้อนครึ่งนะครับผมเผ็ดๆพอดีครับ แล้วก็ น้ำมะนาวที่ผมใส่นี่ก็หั่นหั่นรอไว้ประมาณลูกครึ่งครับลูกครึ่งไม่ใช่บอลนะครับลูกครึ่งนะลูกมะนาวนะครับผมโอเค น้ำลายสัตว์สาดเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยากมากตอนนี้ อร่อยกลมกล่อมแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงว่าไม่อร่อยครับผมฝีมือไอ้หนุ่มบ้านนอกครับผมไอ้หนุ่มบ้านนอก ต้มปลานะครับนี่เดี๋ยวจะพลิกให้ดูครับผมบอก หน้าตามาจอกมาสวยขนาดนี้กลับไปดูครับกลับไปดูกลับไปนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่คนแหงแท้พังเบิดตัวเฮ้ย โอ้ย น่าสดน้ำจั่วจั่วดีนะ นี่ วิสกี้สักขวดเล็กเนาะ กำลังไปได้ดีเลย มาได้เวลาแล้วครับผม สุกแล้วปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็เอาจานมาตัก น้ำลายหิวนี่ครับผม ตักใส่จานดีกว่าเสิร์ฟ ตักใส่จานชิ้นโตๆใหญ่ๆน่ากินน่ากินนะครับผมนี่ โอ้โหหัวไปแทะหน่อยนะ โอ้โหเด็ดๆแต่พี่น้องเด็ดๆครับพี่น้อง เด็ดๆครับพี่น้องเด็ดๆครับอร่อยนะครับนี่เห็นไหมต้มยำปลาผมน่ะ สูตรผมน่ะนี่ชมกันไปกินกันครับผม อร่อย